ใครที่อยากจะดู stream เกม FIFA Online 4 หรืออื่นๆ ก็สามารถดูได้ที่Facebook Fanpage ของผมนะครับ สามารถติดตามได้ที่ใต้ description ข้างล่างนะครับผม กำหนดการวันเวลาที่จะ stream เดี๋ยวจะบอกไว้ล่วงหน้าที่ Facebook Fanpage นะครับผมก็อย่าลืมมาติดตามกันนะ
เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้ทุกๆคนก็อยู่กับรายการแนะนำแล้วก็รีวิวนักเตะกันนั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะขอมานำเสนอเป็นเธียรี่อองรีละกันนะครับผมปี Royal Heroes นะครับก็เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะก็หลังจากที่อองรีเนี่ยถูกปลด จากการเป็นนักเตะ limited ไปแล้วนะครับผมก็กลายเป็นนักเตะที่หาซื้อได้ทั่วไปนะครับผมแต่ว่าไอการที่มันหาซื้อได้ทั่วไปมันไม่ได้หมายความว่ามันอ่อนลงแม้แต่นิดเดียวนะครับมันยังเก่งอยู่เลย ไม่ได้ลดความด้อยของอองลีไปแม้แต่นิดเดียวนะและในทางกลับกันเนี่ยเมื่อคุณได้ใช้ปี HOT คุณรู้สึกว่ามันเก่งแล้วใช่ไหมแล้วคราวนี้คุณก็ลองมาใช้ปี Royal Heroes ดูนะครับ มึงเก่งกว่าเดิมอีกชิบหายคือโอ้โหแล้วทุกอย่างอะที่เป็นจุดเด่นของอองลีทั้งเรื่องของความเร็วความพลิ้วความคล่องตัวอะไรเงี้ยแล้วรวมไปถึงการจบสกอร์อะมันทำได้ดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับแล้วพอเป็นปี Royal Heroes เนี่ยมันก็ไปเสริมตรงนั้นอีกนะจากที่แม่งเร็วอยู่แล้วมึงก็ยังจะทำให้มันเร็วขึ้นไปอีกจากที่มึงคมอยู่แล้วมึงก็ทำให้มันคมเข้าไปอีกจากที่มันแบบมันก็มีช็อตบางๆให้เห็นอยู่บ้างไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นแต่คราวนี้มึงก็แข็งตับเลยเรียกได้ว่าเสียบอลยากมากๆนะมีจากหลายจังหวะเลยนะครับที่กองหลังถึงตัวอองลีเนี่ยแล้วแม่งแบบเสียบอลยากจริงๆนะครับผมถ้าเกิดไม่ไปเตะตัดขาหรือไม่เสียบหรือไม่ก็ <laughs> เอาไม้หน้าสามฟาดไปที่หลังขาอะไรเงี้ยก็น่าจะเอาอยู่ยากนะครับสำหรับเธียรี่อองลีนะฮะ ซึ่งเธียรี่อองลีเนี่ยก็เหมือนที่ผมได้บอกข้างต้นเลยนะว่าจุดเด่นเขานะครับคือความเร็วที่เร็วเหี้ยๆ <laughs> เร็วมากนะก็สูงถึง109นะครับความเร็วนะแล้วก็ speed ต้นสูงถึง110ส่วนเรื่องการจบสกอร์ก็ไม่ต้องพูดถึงนะสูงถึง108ยิงไกลสูงถึง101ซึ่งปกติอองลีเนี่ยยิงไกลได้บ้างนะครับอาจจะไม่ได้ยิงได้ดีหรือไม่ได้ยิงเป็นจุดเด่นนะครับแต่คราวนี้มึงยิงได้แล้ว <laughs> มึงยิงได้แล้วนะครับผมส่วนเรื่องการยิงปั่นโค้งก็ไม่ต้องพูดถึงนะยิงได้ดีหมดเลยทั้ง2เท้านะครับผมยิงในกรอบเขตโทษนอกกรอบเขตโทษยิงไกลยิงเต็มข้อยิงปั่นทำได้ดีหมดเลยส่วนเรื่องความคล่องตัวนะครับผมการควบคุมบอลการเล่นบอลทักษะต่างๆก็ไม่ได้หายไปไหนเลยครับมึงเพิ่มขึ้นมาด้วยซ้ำนะรู้สึกว่ามันพริ้วกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเจนนะและยังจะมี skill move สูงถึง5ดาวอีกมึงจะครบเครื่องไปไหนส่วนเรื่อง physical หรือความแข็งแกร่งเนี่ยในค่าพลังอะครับอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าพอใช้จริงจะรู้เลยว่าอองลีแข็งแกร่งจริงๆนะครับผมแล้วอองลีเนี่ยมัน perfect ไปหมดแล้วซึ่งไอความเร็วที่มันจัดจ้านขนาดนี้ความแข็งแกร่งที่มันดีเยี่ยมขนาดนี้มันก็จะไปสัมพันธ์ถึงสรีระของเขานั่นแหละครับซึ่งอองลีเนี่ยครับก็โอ้โหมีสรีระที่สูงใหญ่มากนะสูงถึง188หนัก83ซึ่งการที่นักเตะมันจะตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วมึงมีความเร็วแล้วเสือกคล่องตัวเว้ย มันค่อนข้างขัดใจอ่ะคือลักษณะอย่างเงี้ยมันเข้าข่ายคำว่าโกงนะครับ <laughs> คือมันรู้สึกมัน OP หรือมันรู้สึกมันเก่งเกินไปนะครับแต่ว่า จากการที่ใช้นะครับมันก็เก่งตามค่าพลังจริงๆนะหาข้อเสียของอองลีแบบเป็นรูปธรรมไม่ได้แม้แต่จุดๆเดียวนะครับผมเรื่องความเร็วก็เร็วชิบหายคมก็คมโคตรจะโคตรจะคมอ่ะไม่ได้จะอวยแต่มันคมจริงๆอ่ะก็ดูในไฮไลท์กันได้เลยนะไม่ว่าจะเท้าขวาเท้าซ้ายยิงเสา1หรือเสา2เสา5ทับทิมสยามอะไรก็ว่ากันไปนะยิงปั่นยิงเต็มข้อคืออองลีมันคมจริงๆอ่ะคือ ช็อตยิงพลาดมันมีให้เห็นน้อยมากๆนะสำหรับเทอรี่อองลีนะครับ จะให้พูดถึงข้อเสียข้อไหนดีวะนึกก่อนดิ นึกไม่ออกนะครับเอาเป็นว่าเรามาพูดถึงพลังแฝงกันก่อนดีกว่า สำหรับอองลีเนี่ยนะครับก็มีพลังแฝง finesse shot นะหลักๆเลยก็จบสกอร์ได้คมมี flair ทักษะสร้างสรรค์ดีนะแล้วก็มี speed dribble ในขณะเลี้ยงนะครับผมก็จะมีความ พริ้วมีความคล่องตัวที่ดีมากมีความเป็น playmaker เพราะฉะนั้นการจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมการแทงทะลุช่องรวมไปถึงการเปิดบอลจากริมเส้นอองลีแม่งก็ทำได้ดีดังนั้นนะครับอองลีเนี่ยจะไม่ได้เก่งแค่ในตำแหน่ง striker แล้วนะตำแหน่งริมเส้นเขาก็เล่นได้ดีเช่นกันนะครับสำหรับปีนี้นะแล้วก็ยังมี outside foot shot cross ก็จะทำให้จบสกอร์ยิงไกลอะไรเงี้ยก็จะมีโอกาสติดไซก้อยด้วยรวมไปถึงเปิดบอลจากริมเส้นก็มีโอกาสติดไซก้อยเพราะฉะนั้นช็อตที่มันแบบปาฏิหาริย์หรือช็อตเวอร์ๆอะไรเงี้ยอองลีเขาก็ทำได้ดีนะครับไม่แปลกใจเลยเนาะเอ้ยพลังแฝงมึงขนาดนี้ค่าพลังเยอะขนาดนี้นะแต่จากการที่ได้ใช้เนี่ยไม่ได้มีส่วนไหนที่รู้สึกว่ามันดู เขาเรียกว่าอะไรมันดูไม่เป็นไปตามค่าพลังนะครับซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามค่าพลังหมดนะครับจุดเด่นของอองลีทั้งเร็วทั้งคมนะทั้งผิวทั้งคล่องตัวใหญ่เสียบอลยากนะครับผมคลึงบอลได้เนียนตาคือถ้าเกิดกองหลังจะแบบเอาให้มันร่วงก็คือแบบต้องเตะตัดขาเท่านั้นจริงๆครับ <laughs> ผมนึกหาคำที่มันดูดีกว่านี้ไม่ออกแล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวเธียร์รี่อองลีนะครับอาจจะฟังดูเวอร์หรืออวยนะครับแต่ว่านักเตะมันเก่งจริงๆครับแล้วมันเป็นนักเตะระดับท็อปได้อย่างไม่แปลกใจนะสำหรับเธียร์รี่อองลีนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลที่ผมอยากจะมานำเสนอนะเดี๋ยวคราวนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับมาบรรยายไฮไลท์กันไปเพลินๆนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะต้องพูดเยอะอองลีมันเก่งแบบชิบหายไว้ป่วงอยู่แล้วนะครับผมมันไม่มีอะไรพูดเยอะจริงๆแต่จังหวะนี้นะผมอองลีก็น่าจะได้จุดโทษปะแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับก็ <laughs> ไอเรื่องยิงจุดโทษเนี่ยมันวัดอะไรมากไม่ได้หรอกนะเพราะว่านักเตะหลายๆคนมันก็ยิงจุดโทษได้ใช่ไหมทุกคน เอาเป็นว่าเรามาดูจังหวะต่อไปกันดีกว่านะเพื่อไม่ให้พูดพร่ำเสียเวลานะครับ แล้วจังหวะนี้อองลีก็หลุดเดี่ยวแล้วก็ยิงเลียดๆเบาๆคมๆเข้าไปนะครับไม่จำเป็นต้องยิงแรงในทุกกรณีนะครับช็อตที่มันหลุดเดี่ยวอย่างเงี้ยแล้วผู้รักษาประตูออกมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างลึกเนี่ยควรจะยิงแปรเลียดๆไปหน่อยนะเพื่อให้เขาเรียกว่าไงผู้รักษาประตูเซฟได้ยากหรือเซฟได้ลำบากขึ้นนั่นเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับการประยุกต์ของคุณแล้วนะคืออย่างที่ผมบอกนะว่าอองลีเนี่ยยิงไกลได้เท่มากและยิงปั่นได้เท่มากแต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นนะครับที่คุณจะต้องยิงต้องฝืนให้มันยิงปั่นหรือยิงไกลทุกครั้งนึกออกไหมบางช็อตถ้าเกิดเราต้องการจะ make sure หรือว่าแบบเอ้ยอยากให้มันเข้าแบบแน่ๆอะไรเงี้ยก็พยายามเลี้ยงแล้วก็ เข้าไปในกรอบเขตโทษดีกว่านะครับคือนักเตะระดับท็อปทำได้ทุกอย่างจริงๆแต่ว่าก็ไม่ควรจะฝืนในทุกๆครั้งนะครับไม่อย่างนั้นก็ <laughs> นักเตะทุกคนนะครับยิงไกลได้หมดเลยอะไรเงี้ยแล้วแม่งก็แบบยิงกันตุ้มตามตุ้มตาม <laughs> มันก็จะเข้าไปให้ไปหมดทุกลูกมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่า มันยิงได้ดีจริงๆนะบอกไว้ก่อนแต่ว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะก็คืออย่าไปฝืนมันเยอะนะครับ จังหวะไหนที่โอกาสเขาเรียกว่าไงจังหวะไหนที่คุณได้ยิงแล้วโอกาสนั้นอ่ะมันชัวร์กว่า ก็ควรที่จะทำในลักษณะนั้นนะครับอย่างเช่นเอ้ยช็อตนั้นอ่ะคุณยิงไกลได้แต่ว่าคุณได้โดนเบียดกับผู้รักษาประตูแล้วคุณควรจะเลี้ยงไปข้างหน้าสักนิดนึงนะแล้วก็แต่งหาจังหวะสักนิดหน่อยแล้วก็ปั่นเบาๆก็ได้ไม่จำเป็นต้อง <laughs> ยิงเต็มข้ออะไรตลอดเวลาขนาดนั้นใช่ไหมพอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับผม ก็ประมาณนี้นะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้นะครับเพราะว่าหลายๆผมกลัวว่าหลายๆคนอ่ะซื้อมาแล้วคาดหวังไว้เยอะไงอย่างเช่นแบบเอ้ยผมพูดว่ามันยิงไกลได้ดีมากอะไรยิงปั่นได้ดีมากทุกคนก็อยากจะปั่นอย่างเดียวเลยอยากจะยิงไกลอย่างเดียวเลยซึ่งมันก็ทำ <laughs> เขาเรียกว่าไงมันก็คงไม่ได้เข้าทุกครั้งขนาดนั้นนะนึกออกไหมคือมันยิงได้ดีก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องฝืนนะคือมุมไหนที่มันลำบากจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งอองลีจะยิงเข้าให้คุณนะประมาณนั้นนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับกับสิ่งที่ผมอยากจะฝากเป็นข้อคิดให้ทุกคนนะว่า <laughs> คือผมกลัวว่าทุกคนอาจจะคาดหวังไว้กับอองลีสูงมากแบบจะซื้อมายิงไกลอย่างเดียวอ่ะก็เอาเป็นว่านี่คือจุดเด่นคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับอองลีที่ผมอยากจะมานำเสนอว่ามันทำได้ดีแทบจะครบเครื่องมากๆจริงๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับช่องนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมส่วน stream มีทุกวันนะครับผมสามารถดูได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็รอดูกำหนดการนะว่าผมจะคอยแจ้งทุกครั้งก่อนจะ stream ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะผม